เราจะอบควันเทียนหอม กรองเอาน้ำออก สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานทำขนมไทยแบบง่ายๆ ขนมถั่วกวน สูตรนี้ไม่ใส่เนื้อมะพร้าวขูดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอาถั่วไปนึ่ง ขั้นตอนทำง่ายที่สุดเลยค่ะ ด้วยวัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะ เริ่มต้นจากล้างถั่วให้หายเหลืองก่อนนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ แล้วเราจะแช่ถั่วเอาไว้สัก1 ชั่วโมงให้มันบานก่อนนะคะ1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ ถั่วก็บานแล้ว เราจะทำขั้นตอนที่ง่ายนะคะ ก็คือเราไม่นึ่ง เอาใจคนที่ไม่มีซึ้งนึ่งนะคะ เราจะเอามาต้มด้วยวิธีที่ใส่น้ำเลย1ข้อมือของเรานะคะ เลยปิดฝานะคะ เดี๋ยวพอน้ำเริ่มเดือด เราจะปิดประมาณ10 นาทีนะคะ ผ่านมา10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝารอให้ถั่วบานนะคะ หลังจากต้มถั่ว10 นาที แล้วก็พักให้ถั่วบาน5 นาทีนะคะ เราก็จะกรองเอาน้ำออก ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราก็จะเอาถั่วและวัตถุดิบอื่นใส่เครื่องปั่นนะคะ ใส่เข้าไปเลย อันนี้กะทิทุกอย่างเดี๋ยวปริมาณจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ น้ำตาล เกลือ ปั่นเลยค่ะ ปั่นทุกอย่างละเอียดแล้วนะคะ เอาถั่วที่ปั่นมาใส่กระทะเทฟลอนเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามันละเอียดได้เร็วมาก วิธีต้มก็สะดวกแล้วก็ดีกว่านึ่งมากเลยค่ะ เราจะตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็กวนจนถั่วแห้ง ถ้าในกระทะเทฟลอนเนี่ยมันจะดีตรงที่มันไม่ติดกระทะ แต่ถ้าไม่มีใช้กระทะธรรมดาก็ได้นะคะ เราควรไม่หยุดมือประมาณ10 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มงวดแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะพักตัวถั่วไว้นะคะ ให้หายร้อนก่อน ถั่วกวนเริ่มอุ่นแล้วนะคะ เราจะใส่พิมพ์นะคะ ไม่มีพิมพ์ก็ใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าถั่วมันเป็นทรงที่ทำได้ตามใจชอบเลยค่ะ รอให้มันเย็นแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่พิมพ์ไว้ก่อน ใส่ในภาชนะอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็กดให้มันแบนๆ ทำให้เป็นทรงนะคะ ถั่วเย็นแล้วเราก็แกะพิมพ์นะคะ อันนี้ก็ทำเป็นถั่วตัดไปเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ มันจะ แกะออกจากพิมพ์นะคะ หน้าตาดี ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะอบควันเทียนหอมนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อบเพื่อให้ขนมหอมขึ้นนะคะ หน้าตาดีแบบนี้ขอชิมหน่อยนะคะ น่าทานมากเลย หอมมันนุ่ม หอมควันเทียนมากเลยค่ะ แม่ครัวขอตัวไปทานขนมก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามแม่ครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ